ในแต่ละวันเราตื่นขึ้นมาพร้อมชื่อของเรา เรื่องราวของเรา หน้าที่ของเรา ความคาดหวังและความกังวลของเรา ราวกับว่ามีเราผู้หนึ่งที่แน่นหนาทรงตัวอยู่กลางชีวิต แต่เมื่อพระพุทธองค์ชี้ให้เรามองเข้ามาใกล้ๆ ทรงชวนให้เห็นว่าสิ่งที่เราเรียกว่าเรานั้น ละเอียดลงไปจริงๆแล้ว เป็นเพียงกระบวนการทำงานร่วมกันของขันธ์ 5 อันได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ดุจชิ้นส่วน 5 ชุดของละครเวที ที่ผลัดกันขึ้นฉาก สร้างความรู้สึกเป็นตัวเราจนสนิทใจ หากเราเฝ้ามองด้วยสติอย่างซื่อตรง ความคิดเดิมๆจะค่อยๆคลาย เราจะเริ่มเห็นความจริงว่า ชีวิตคือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไปของสภาวะทั้งหลาย และเราที่เคยแน่นหนา ก็เบาบางลงจนใจหายใจโล่งขึ้นได้อย่างนุ่มนวล รูปขันธ์คือร่างกายนี้ เสียงนาฬิกาปลุกที่ทำให้เราเอื้อมมือไปกดหยุด ลมเย็นจากหน้าต่างที่ทำให้ผิวเกิดความรู้สึกขนลุก กลิ่นกาแฟที่ปลุกความคุ้นเคยของเช้าๆ ทั้งหมดนี้คือกระบวนการทางรูปธรรมที่ถูกรู้ กายประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลม ตั้งแต่กระดูก กล้ามเนื้อ เลือด ลมหายใจ ความตึงหย่อน ร้อนหนาว ปวดเมื่อย สดชื่น อ่อนล้า รูปขันธ์ไม่ได้ถามความคิดเห็นเรา และไม่ขึ้นกับความอยากของเรา มันทำงานไปตามเหตุปัจจัยของอาหาร อากาศ อายุ สุขภาพ พันธุกรรม และการใช้งานในแต่ละวัน การรู้จักรูปขันธ์ด้วยสติจึงไม่ได้หมายถึงการควบคุมให้กายต้องเป็นอย่างใจ แต่คือการรับรู้อย่างตรงไปตรงมาว่า วันนี้กายกำลังบอกอะไร เช่น ขณะนั่งทำงานนานๆ หากรู้สึกตึงที่ไหล่และต้นคอ การรู้เท่าทัน แล้วขยับเปลี่ยนอิริยาบถหรือพักสายตาสักครู่ คือปัญญาที่เกิดจากความเข้าใจรูปขันธ์ เมื่อเรายอมรับธรรมชาติของกาย ความหงุดหงิดว่าทำไมร่างกายไม่ฟังเราจะเบาลง กลายเป็นความเมตตาที่คอยดูแลกายอย่างพอดี เวทนาขันธ์คือรสของความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ ที่ผุดพรายขึ้นทุกครั้งที่มีการกระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ เมื่อเช้าเราชนกาแฟอุ่นๆ ความสุขละมุนเกิดขึ้น เมื่อเปิดอีเมลเจอคำตำหนิ ความรู้สึกขุ่นหรือเจ็บจี๊ดก็เกิดขึ้น หรือบางครั้งนั่งเฉยๆ ดูท้องฟ้าที่ไม่มีอะไรพิเศษ ก็เกิดความเฉยกลางๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ เวทนาเป็นเหมือนสีของประสบการณ์ที่ทาอยู่บนผิวใจอย่างต่อเนื่อง หากขาดสติมันจะเชื่อมเราตรงเข้าสู่ความอยากหรือความเพ่งโทษอย่างรวดเร็ว สุขแล้วอยากจับให้แน่น ทุกข์แล้วผลักไส โกรธเกลียด เฉยแล้วเบื่อ หาเรื่องกระตุ้นให้ตื่นเต้น แต่เมื่อมีสติรู้ทัน เราเห็นว่าเวทนาเกิดแล้วดับ ไม่ใช่เรา ไม่ต้องรีบกอบกุมหรือผลักไส เราอนุญาตให้ความรู้สึกไหลผ่านอย่างที่มันเป็น ชีวิตจึงเริ่มมีช่องว่างให้ปัญญาได้หายใจ ความอยากที่เคยสั่งให้เราหยิบมือถือไถฟีดโดยไม่รู้ตัวจะเบาลง เพราะเราเริ่มเห็นแม้กระทั่งความอยากเองว่าเป็นเวทนารูปหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป สัญญาขันธ์คือการจำ การหมายรู้ การตั้งชื่อ การตีความ เป็นหน้าที่ของใจที่แปะป้ายให้สิ่งต่างๆ เพื่อให้ใช้งานกับโลกได้สะดวก เราเห็นวงกลมสองวงและเส้นโค้งก็อ่านเป็นหน้าอมยิ้ม เราได้ยินเสียงใครบางคน เราจำได้ว่า คนนี้เคยพูดแรงกับฉัน แล้วอารมณ์โบราณก็แทรกขึ้นมา โดยที่ความจริงปัจจุบันอาจเปลี่ยนไปแล้ว สัญญาเป็นอาวุธสองคม ด้านหนึ่งทำให้เราเรียนรู้เร็ว สื่อสารง่าย อีกด้านหนึ่งทำให้เราถูกกักขังอยู่กับป้ายเดิมๆ ที่เคยแปะไว้กับตัวเราและผู้อื่น การเจริญสติในมุมของสัญญา คือการมองเห็นว่าอ้อ ตอนนี้ใจฉันกำลังตั้งชื่อ กำลังแปะป้ายว่าดีหรือไม่ดี ถูกใจหรือไม่ถูกใจ เรารู้ทันกระบวนการนั้น แล้วพักมันไว้เล็กน้อย เปิดพื้นที่ให้ประสบการณ์ใหม่ได้เกิดขึ้น โดยไม่ต้องถูกบีบบังคับให้เป็นอย่างเดิมเสมอ เมื่อเราฝึกเช่นนี้บ่อยๆ ความเป็นอิสระจากอดีตจะค่อยๆงอกงาม เราจะสามารถพบคนเดิมด้วยดวงตาคู่ใหม่ พบเหตุการณ์คล้ายเดิมด้วยหัวใจที่กว้างขึ้น สังขารขันธ์คือการปรุงแต่งของใจ ทั้งความคิด ความตั้งใจ ความโน้มเอียง ความเชื่อ ความกลัว ความคาดหวัง รวมถึงการดันใจให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นเหมือนเครื่องจักรที่สานเส้นด้ายเล็กๆจำนวนมากเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นพรุมเรื่องเล่าของชีวิต สังขารไม่ได้เลว มันคือพลังสร้างสรรค์ที่ทำให้เราวางแผน ทำงาน เขียนบทกวี เลี้ยงลูก ดูแลพ่อแม่ แต่เมื่อขาดสติ สังขารจะกลายเป็นกระแสเชี่ยวที่พาเราหลงทาง กังวลเกินเหตุ ตีความเกินจริง ยึดมั่นเกินงาม การรู้จักสังขารคือการเห็นว่า อ๋อ ตอนนี้ใจฉันกำลังปรุง กำลังจะตัดสินไวไปหรือเปล่า กำลังจะบีบให้ตัวเองสมบูรณ์แบบเกินไปไหม กำลังจะหลีกหนีความจริงด้วยการทำตัวยุ่งเหยิงหรือเปล่า เมื่อเห็นทัน เราเลือกได้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อกระแสนั้น จะปรับเจตนาให้ชัดและอ่อนโยนขึ้นอย่างไร เช่น จากต้องทำให้ perfect เป็นทำให้ดีที่สุดเท่าที่มีวันนี้อย่างซื่อตรง สังขารจึงค่อยๆ กลับมารับใช้ชีวิต ไม่ใช่บังคับชีวิต วิญญาณขันธ์คือความรู้อยู่ ความตื่นของประสบการณ์ รู้รูปทางตา รู้เสียงทางหู รู้กลิ่นทางจมูก รู้รสทางลิ้น รู้สัมผัสทางกาย และรู้อารมณ์ ความคิด ภาพในใจทางมโน วิญญาณไม่ใช่เจ้าของบ้าน หากเป็นเหมือนไฟฟ้าที่ทำให้หลอดไฟสว่าง จะสว่างเป็นสีใด รูปไหน ขึ้นอยู่กับหลอด และเลนส์ที่ชื่อว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร ที่แต่งหน้าเวทีไว้แล้ว วิญญาณเกิดพร้อมอายตนะและอารมณ์ แล้วดับไปรวดเร็วอย่างยิ่ง ดุจประกายระยิบของน้ำในแม่น้ำ การเห็นวิญญาณขันธ์คือการรับรู้ว่า ความรู้อยู่ก็เป็นปรากฏการณ์เกิดดับ ไม่ใช่เราที่คงทนถาวร นี่ทำให้ใจนอบน้อมต่อความจริง ลดความทะนงในความเข้าใจของตนเอง และเปิดสู่ความกรุณาต่อผู้อื่น ที่ต่างก็รับรู้โลกผ่านเลนส์ของตนเช่นกัน เมื่อเราวาง แว่น แห่งขันธ์ทั้งห้าให้ตรงตามความจริง เราจะเห็นภาพรวมที่อ่อนโยนขึ้นต่อชีวิต สมมุติว่าขณะทำงานมีเพื่อนร่วมทีมให้ข้อเสนอแนะที่ทำให้เราไม่สบายใจ พอมีสติเราเห็นรูปขันธ์ก่อนว่า หัวใจเต้นเร็ว มือชื้นเหงื่อ นี่คือกายกำลังตอบสนอง เราเห็นเวทนาขันธ์ว่ามีความรู้สึกเจ็บหรือคับแน่นในอก เราเห็นสัญญาขันธ์ที่รวดเร็วแปะป้ายว่า เขาไม่เห็นคุณค่าของเราอีกแล้ว เราเห็นสังขารขันธ์กำลังจะต่อเติมเรื่องราวมากมาย และผลักให้เราตอบโต้ด้วยวาจาคม เราเห็นวิญญาณขันธ์กำลังรู้อยู่ต่อเนื่องเป็นฉากสั้นๆ ทีละช็อตๆ เมื่อเห็นห่วงโซ่แห่งประสบการณ์เช่นนี้ เรามีทางเลือกเพิ่มขึ้น เราหายใจยาวและช้า ฟังอีกครั้งโดยไม่แทรก และตอบกลับด้วยถ้อยคำที่ตรงไปตรงมา แต่รักษาความสัมพันธ์ได้ เราไม่ปล่อยให้ชั่ววูบกลายเป็นชั่วโมง ชีวิตจึงเบาลง โดยไม่ต้องหลบเลี่ยงความจริง ขันธ์ 5ไม่ได้สั่งให้เราหนีโลก แต่มอบแผนที่ให้เราอยู่กับโลกอย่างฉลาดและเมตตา เวลาเราดูแลพ่อแม่ที่แก่ชรา รูปขันธ์ทำให้เราเห็นความจริงของกายที่เสื่อมไปตามกาล เวทนาขันธ์ทำให้เราอ่อนโยนต่อความเจ็บและความล้า สังขารขันธ์เตือนเราว่าอย่าแปะป้ายภาระให้กับคนที่เคยอุ้มชูเรา สังขารขันธ์ชวนให้เราตั้งเจตนาใหม่ว่าจะดูแลด้วยความเคารพ แทนที่จะต้องทำให้ท่านพอใจทุกอย่าง ซึ่งเป็นภาระเกินจริง วิญญาณขันธ์ทำให้เราตื่นอยู่กับช่วงเวลาสั้นๆ ของการประคองแก้วน้ำ หรือการนั่งฟังเรื่องเล่าเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างใจอยู่ ด้วยแผนที่นี้ ความเหนื่อยของเรามีที่พิง ความกตัญญูของเรามีที่วาง และความสัมพันธ์มีที่หายใจ ในโลกการทำงานที่เร่งเร้า ขันธ์ 5คือเข็มทิศ พอเรารู้ว่าร่างกายเริ่มตึง เราเปลี่ยนอิริยาบถ พอเรารู้ว่าเวทนากำลังหนาวเย็นเพราะคำวิจารณ์ เราห่มใจด้วยเมตตาก่อนตอบ พอเรารู้ว่าสัญญากำลังแปะป้ายเพื่อนร่วมงานว่าศัตรูในทีม เราชะลอไม่ผนึกคนทั้งคนเข้ากับการกระทำครั้งเดียว พอเรารู้ว่าสังขารกำลังจะพาไปสู่ความ perfectionist เราคลายจากต้องสมบูรณ์เป็นคืบหน้าอย่างซื่อตรง พอเรารู้ว่าวิญญาณกำลังถูกร้อยด้วยสิ่งเร้าเร็วเกินไป เราวางมือถือสักครู่เพื่อให้ใจทันตัวเอง เมื่อปฏิบัติอย่างนี้บ่อยเข้า เราจะค้นพบหน่วยเล็กๆ ของอิสรภาพที่ซ่อนอยู่ในทุกกิจกรรม ตั้งแต่การพิมพ์อีเมล การประชุม ไปจนถึงการเดินไปตักน้ำ ขันธ์ 5ยังเผยให้เราเห็นความจริงของความสุขและความทุกข์ในระดับลึก ความสุขที่อาศัยรูปขันธ์ เช่น สุขจากอาหาร การพักผ่อน การสัมผัสธรรมชาติ เป็นสุขที่งดงามและควรดูแล แต่ต้องรู้เท่าทันว่ามีขอบเขตและแปรผัน สุขที่อาศัยเวทนา จากคำชม จากผลสำเร็จ หรือสุขจากความสงบระหว่างภาวนา ก็เป็นสุขที่เกิดแล้วดับ เมื่อเรารู้ทัน เราจะไม่ติดสุขจนทุกข์ภายหลัง ไม่กดสุขจนจืดชืด เราเรียนรู้จะเปิดรับสุขอย่างรู้เท่าทันและขอบคุณ และพร้อมวางเมื่อถึงเวลา ขณะเดียวกัน เมื่อทุกข์มา เราอ่านทุกข์ได้ละเอียดขึ้น ว่าเกิดจากเวทนาที่ไม่ถูกใจ สัญญาที่แปะป้ายเกินจริง หรือสังขารที่เติมเรื่องราวยืดยาว พออ่านได้ เราจึงแก้ได้ถูกจุด บางทีไม่ต้องแก้อะไร นอกจากวางมือลงบนหน้าอก หายใจลึกช้า ย้ำกับใจว่า ตอนนี้มีทุกข์ไม่ผิดอะไร แล้วรอให้คลื่นลูกนั้นผ่านไป ทุกข์จึงไม่กลายเป็นตัวเรา แต่เป็นก้อนเมฆที่แค่ผ่านมา เมื่อมองยาวออกไปถึงเรื่องความแก่ ความเจ็บ และความตาย ขันธ์ 5ช่วยให้เรากล้าหันหน้าเข้าหาความจริงอย่างอ่อนโยน เราเห็นรูปขันธ์เสื่อมไปตามกาลอย่างไม่มีใครคัดค้านได้ เวทนาขันธ์พาเราผ่านความกลัวและความเศร้าอย่างรู้เท่าทัน สัญญาขันธ์เตือนเราว่าอย่าตรึงภาพฉันต้องแข็งแรงตลอดไป ไว้จนปฏิเสธความช่วยเหลือ สังขารขันธ์ชวนให้ตั้งเจตนาจะใช้เวลาที่เหลือให้มีความหมาย คือ ดูแลตนเองให้ดีที่สุด พูดคำที่ค้างคา ทำความดีที่ค้างใจ และขอบคุณโลกที่เคยอุ้มชูเรา วิญญาณขันธ์ทำให้เราตื่นอยู่กับลมหายใจสุดท้ายอย่างสงบเท่าที่จะทำได้ และเพราะเราเห็นความจริงของขันธ์ทั้งห้า ความตายจึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ หากเป็นการวางของหนักลงอย่างสงบตามธรรมชาติ การฝึกให้เห็นขันธ์ 5ไม่ได้ต้องใช้สถานที่พิเศษ เราทำได้ขณะล้างจาน รดน้ำต้นไม้ นั่งบนรถโดยสาร เดินในห้างที่คนพลุกพล่าน เราทำได้ขณะเถียงกับคนที่เรารัก หรือขณะยิ้มให้เด็กที่ไม่รู้จัก กุญแจสำคัญคือสติที่คอยส่องให้เห็นว่า ตอนนี้รูปเป็นอย่างไร เวทนาเป็นอย่างไร สัญญากำลังแปะป้ายอะไร สังขารกำลังพาเราไปทางไหน วิญญาณกำลังรู้อะไรอยู่ ไม่ต้องตอบให้ครบทุกข้อทุกครั้ง แค่รู้ทีละเสี้ยวก็เปลี่ยนทิศทางของทั้งวันได้แล้ว เหมือนเรือใหญ่ที่หันพวงมาลัยเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อแล่นไปไกล จุดหมายปลายทางก็เปลี่ยนไปมากมาย หลายคนกลัวว่าหากเห็นขันธ์ 5ชัดแล้ว จะทำให้กลายเป็นคนเฉยชาไร้ความรู้สึก แท้จริงแล้วกลับตรงข้าม การเห็นว่าทุกอย่างเป็นกระบวนการทำให้เรารักโดยไม่ผูกมัด ให้โดยไม่หวังแลก และกล้าพูดความจริงอย่างอ่อนโยน เพราะเราไม่ต้องปกป้องตัวตนจนแผลบาน เราจึงรับผิดชอบได้จริง และขอโทษได้จริง ให้อภัยได้เร็วขึ้น เพราะรู้ว่าคนทุกคนต่างถูกเลนส์แห่งสัญญาและสังขารของตนชักพา เราจึงอ่อนโยนต่อความบกพร่อง และจริงจังกับการฝึกใจให้ใสและกว้าง ความกรุณาที่เกิดจากความเข้าใจเช่นนี้ จะเผื่อแผ่ไปยังผู้คนรอบข้าง โดยไม่ต้องฝืนทำให้บ้าน องค์กรและชุมชน มีบรรยากาศปลอดภัยสำหรับการเติบโต เมื่อการเห็นขันธ์ 5ลึกซึ้งขึ้น เราเริ่มเข้าใจอริยสัจตามส่วน ทุกข์มีจริง เหตุแห่งทุกข์คือความอยาก อันเกิดจากการไม่เห็นตามจริงของขันธ์ทั้งห้า ความดับแห่งทุกข์คือการคลายการเกาะเกี่ยว เมื่อการเจริญสติ ปัญญา ศีล และสมาธิดำเนินไปบนทางสายกลาง เราจะลิ้มรสเสี้ยวๆของความสงบที่ไม่ขึ้นกับเงื่อนไขภายนอก เป็นความอิ่มเงียบที่อยู่ได้ท่ามกลางความวุ่นวาย เป็นความกล้าหาญใจดีที่ยืนอยู่กลางความไม่แน่นอน เมื่อเผชิญการเปลี่ยนแปลง เราไม่ต้องวิ่งหนีหรือยึดกอด เราสามารถอยู่กับมัน พูดคุยกับมัน เรียนรู้จากมัน และปล่อยผ่านมันอย่างสมเกียรติของความเป็นมนุษย์ ชีวิตไม่เคยถามว่าคุณพร้อมหรือยัง มันเพียงไหลต่อไปทุกเช้าเย็น การเห็นขันธ์ 5 คือการเรียนรู้จะว่ายไปกับกระแสอย่างมีศิลปะ รู้จักกายของเราและดูแลมันด้วยเมตตา รู้จักเวทนาและเฝ้ามองมันอย่างใจดี รู้จักสังขารและใช้พลังสร้างสรรค์ของมันเพื่อก่อความดี รู้จักวิญญาณและอ่อนน้อมต่อความตื่นรู้ที่เกิดดับรวดเร็ว เมื่อเราอยู่กับชีวิตเช่นนี้ สิ่งที่เรียกว่าเราจะเปลี่ยนจากก้อนแข็งเป็นลำน้ำโปร่งใส เราอยู่กับโลกได้อย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ยืนอยู่ข้างความจริงแม้ในวันที่ยาก และยิ้มให้กับลมหายใจของตนเองอย่างซาบซึ้ง ขอให้บทเรียนเล็กๆนี้ เป็นเหมือนประทีปที่คุณถือไว้ในคืนที่มืดที่สุด ไม่ใช่เพื่อผลักความมืดออกไปทั้งหมด แต่เพื่อให้คุณเห็นทางก้าวถัดไปเสมอ ทางที่ประกอบด้วยรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่คุณรู้เท่าทันทีละก้าว ความอ่อนโยนที่คุณมีต่อตนเองและผู้อื่น จะเป็นเชื้อไฟอุ่นๆ ให้เดินต่อไปอย่างไม่โดดเดี่ยว คุณจะไม่ต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบเพื่อสมควรได้รับความสงบ แต่คุณจะเป็นมนุษย์ผู้ซื่อสัตย์กับความจริง และความสงบจะเป็นของขวัญที่หล่นลงในอุ้งมือคุณเอง บ่อยขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องแสวงหาอย่างเหน็ดเหนื่อย หากธรรมะวันนี้ช่วยให้ใจคุณเบาสบายขึ้นบ้าง อย่าลืมกดติดตามธรรมะสุขใจ ไว้เป็นเพื่อนร่วมทาง กดผูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อให้แสงธรรมได้ส่องถึงใจของผู้คนมากขึ้น